ให้ดูบรรยากาศการทำงานของพวกเราทางด้านนี้ฮะ เจ้า xcmg xe215c ครับกับ เจ้า PC 160 ครับ เนี่ย ทอยดินขึ้นฝั่งครับฝั่งนี้ เราพยายามจะทอยดินให้เยอะที่สุดครับเพราะว่า มวลดินของเรานี่ ไม่สามารถที่จะวิ่งออกไปได้เยอะครับนอกจากการโยนดินขึ้นมาแล้วก็ให้อีกคันหนึ่ง ต่อมือออกมาครับผมเนาะ ต่อมือช่วย ต้องใช้วิธีนี้ครับผมเพราะว่าที่โยนดินเราไม่มีครับหรือว่าที่ทิ้งดิน ไม่มีแล้วก็วิ่งลำบากครับเรื่องของ หน้างานที่ยังมีผล การทำงานของเราครับ นี่ครับดูครับ โอ้ร้อนจัดนะครับผม อากาศร้อนมากครับเนี่ย ทางด้านนู้นก็ ให้ดูมุมนี้ครับ เจ้าคูโบต้า U55 ครับ ขุดอยู่ฝั่งนู้นครับ กับจัดการรถดำ2คันครับฝั่งนู้น นะฮะ ทางด้านนี้ก็ใช้วิธีการ ทอยดินขึ้นเอาครับผม แล้วก็อีกคันหนึ่งอยู่ด้านบน เจ้า xcmg ครับรับหน้าที่อยู่ด้านล่างครับ แล้วก็เจ้า PC 160 อยู่ด้านบนครับ โยนดินออกให้ห่างจากคันบ่อเยอะที่สุดครับ เสียงกระหึ่มไหมครับผมคันนี้ไม่มีท่อพักครับ ท่อออกจากเครื่องนี่ตรงเลยครับผมเนาะ แต่ก่อนคันนี้จะเป็นสิงอมควันครับควันขาวครับ ขโมงโฉงเฉงครับนี่ฮะท่านก็ไปทำมาใหม่แน่นอนครับเนาะ พยายามจะใช้แขนให้ยาวที่สุดครับ เอื้อมให้ถึงที่สุดของที่สุดครับ เพื่อที่จะโยนดินออกมาให้ได้ไกลที่สุด แล้วก็ได้เข้าไปคุยเอาเนื้อดินด้านในให้เยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะให้เหลือน้อยที่สุดครับ กับการใช้รถทอยดินออกไปด้านนอกครับ เนี่ยดูครับใกล้ๆครับ โอ้โหอันนี้ความลึกครับจากดินเดิมที่อยู่ตรงนี้ครับ3 เมตร 20ถึง3 เมตร 50ครับ มวลดินเลยมหาศาลนะครับผมตรงนี้ เมื่อวานครับช่างมาทำ PM ให้เรียบร้อยครับเพราะว่าช่างบอกว่าให้รอถึง 2,000 ชั่วโมงนี้ รถเรารอไม่ได้ครับเพราะว่าปั๊มนี่ไม่ไหวครับ เรื่องของพละกำลังนี่โดนเหมือนกับว่าโหลดเต็มที่ครับ โหลดจนดับครับก็เลยโทรตามทีมช่างของ xcmg ครับ โอ้ก็ท่านก็มาเลยครับเนาะโทรตามวันจันทร์ครับ อังคารก็มาถึงที่เลยครับเพราะว่าท่านบอกว่าวันจันทร์วันหยุดเนาะเร็วมากครับมาแล้วก็วันนี้ทำงานทั้งวันครับทำงานจนถึงบ่ายแล้วยังไม่มีเรื่องของการโหลดครับพละกำลังก็กลับมาเช่นเคยครับ เปลี่ยนถ่ายเครื่องของเหลวทั้งหมดครับ ขอครับเป็นการเปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่ PM ที่ 2,000 ชั่วโมงครับ แล้วก็เรื่องถามทีมงานนะถามคนขับแล้วครับ ไม่มีโหลดครับเนาะไม่มีโหลดครับพละกำลังกลับมาแล้วเจ้า xcmg เจ้าฟันปีศาจของเราครับพละกำลังกลับคืนมา เนี่ย ถือว่าเขาบริการให้เราอย่างดีเนาะ ว่าบริการดีมากครับ ผมว่าอย่างนั้นนะ บริการใช้ได้ครับ เนี่ย เราพยายามดึงดินให้ไกลที่สุดครับ ให้สุดเอื้อมเราเลยครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ ให้เหลือไส้กลางได้น้อยที่สุดครับเนาะ ก็ถือว่าโชคดีครับ มีรถมาช่วย มีทีมงานเรามาเพิ่มเติม ก็คือคันนี้ครับที่ดึงดินช่วยไม่ให้เราต้องเกะกะครับเนาะ เราโยนขึ้นมาแล้วมีรถต่อมือไปครับนี่ฮะ ถือว่าผ่านครับ เพราะว่าถ้าไม่ผ่านนี่ วันก่อนนี่เราขุดตรงนี้ก็โหลดเลยฮะ นี่คือขุดดินเหนียวนี่สบายมากเลยครับ สบายสบายชิวๆครับ แสดงว่าผ่านครับผม หลังจาก PM มาก็ความแรงก็กลับมาเหมือนเดิม นะหลังจากที่ทางทีมช่างของ xcmg มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ทำ PM ชุดใหญ่ เป็นชุดครบรอบ 2,000 ชั่วโมงครับ แต่ของเราขาดอยู่อีกประมาณ 100 ชั่วโมง ก็มีผลก่อนก็เลยให้ทีมช่างได้มาจัดการก่อนครับเนาะ ก็เลยออกมาได้ อย่างนี้ฮะอย่างที่เห็นครับ เจ้าจอมพลังมาเหมือนเดิมแล้วครับ หลังจากที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ นายช่างได้เช็คให้เราแล้วก็รถกลับมาคืนสู่สภาพเดิม พละกำลังเรียกม้าเรียกพละกำลังไม่โหลดปั๊มเปิมใช้ได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างครับเนาะ ก็เลยมาให้มาดูใกล้ๆครับ มาฟังเสียงด้วยกันครับว่ารถเรา ยังแรงเหมือนเดิมหรือเปล่าครับเนาะ เนี่ย ก็ขอบคุณทีมช่างครับที่มา บริการพวกเราถึงสถานที่ครับแล้วก็รวดเร็วทันใจมากๆครับเนาะ ทำให้เรามั่นใจเรื่องของการที่จะซื้อรถครับนี่ฮะการที่จะซื้อรถก็ต้องดูหลังบริการหลังการขายครับว่าเขาเอาใจใส่เราจริงหรือเปล่าครับ กับการดูแลบำรุงรักษารถของบริษัทของเขาครับเนาะถ้าเขาอยากขายต่อหรือคำปากต่อปากก็ต้องเนี่ย ผมก็ไม่ได้อวยครับเผื่อท่านใดที่เข้ามาชม คลิปของพวกเราเราคุยเรื่อง xcmg ครับว่าเรื่องของทีมช่างที่ดูแลอย่างดีครับผู้บริหารเขาให้เรา ดูแลพวกเราอย่างดีเรื่องของการบริหาร และการบริการ หลังการขายของทีมงานครับหรือทีมช่างครับผมเนาะ ไม่มีโหลดครับ เสียงยังคงเดิมครับ พละกำลังยังคงเดิม กลับมาเหมือนเดิมนะครับผม กับเจ้า XCMG xe215c ของเราครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับงานขุดแก้มลิงขนาด 25,000 คิวครับ ตรงนี้พิกัดที่บ้านโกรด ตำบลสองชั้น อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานประมาณ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ได้ประมาณนี้นะฮะ ได้ประมาณนี้นะครับ ใกล้ความจริงแล้วครับผม อีกสัก 2 อาทิตย์ก็น่าจะจบครับแปลงนี้เนาะ หรือว่าบ่อนี้ครับ จะรีบเร่งทำงานให้เร็วที่สุดครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ